เนี่ยนะก็บ่อยอย่างใช้เจ้าหรือเจ้ากับข้ากันเอามาตั้งก็ให้
เอ้ยตั้งแต่เช้าจมบ่หยุด ไม่ต้องพูดถึง
เนี่ยรักกันเรื่องมากันน่ะ
วินทั้งเสียงลายทั้งตาหากระเป๋าตังค์บ่เจอแล้วค่อยนะ
ต่อตังก็หายนี่ของก็ไม่รู้นะ
บ่มีตังค์กินเหล้าแล้วเด้อชัวหาเป๋าตังค์บ่เจอ แจ็คไปวางไว้ไหนวินซ้ายวินขวา
มันอ่ะ มัน
กายังว่าวิน มานั่งอยู่เนี้ย
ตั้งอย่างกันนั่นน่ะใกล้กันนั่นน่ะไปบอกว่า เมื่อแรงจะมาค้ำไว้อ่ะ
อ้าว เทดินบึบลงก้นเลย
ฮะ
ลองก้นถุงนึงถุงนึงเลย
เราก็ถึงแล้วแม่ที่เอาดินธรรมดาไปตุ่มเลย
โหแล้วเปลดินไดธรรมดา
โอ้ยุ่งอย่างหัวที่ตกไปนี่
โอ้ยอาหารก็เฮ็ดไปเลย
ตั้งมันได้คือ
เมื่อเช้าเป็นลมโง่ขึ้นได้ก็ลุกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นโมมา
เอ้ยค่อยละวิน
ว่าลูกตายแล้วเยอะแม่ก็ตายแล้วเยอะ
แม่เป็นลมเว้าบ่หยุดอันลูกสาวก็เป็นวินนะเอาวินนำคำเว้าบ่ทัน
เป็นอย่างใจเขาก็เห็นบ่ได้เลยไม่ใช่นะโอ้ตันก็โอ้เป็นแบบเป็นมันนี้อย่างวะ บ้านเจ้าว่าแม่ก็งงแม่อย่างมันคือมันเป็นแล้วมันบ่บอกอ่ะ
เรื่องชีวิตนะฮะ
มันง่ายที่บอกมาว่าเออมึงจะเป็นอะไรก็บอก โอ้ บ้าวะ นี่ก็แล้วเนี่ยบอกเนี่ยสองตัวเนี่ยเจ้าจะให้จิบเดียวเนี่ย
เอ้ ย แล้วดึงไปหุ้นสิไปไว้ไหนเห็นเนี่ย
เดี๋ยว
เนาะ
มันก็มีที่ยุ่งด้วยกันได้
ค่อยว่าค่อยมองค่อยว่าลูกขั้นน้อยที่จริงรุ่นน้อยอันนี้นะ
อันนี้น้อยกว่า
เปลี่ยนใหญ่กระถางทั้งหมด
อันนี้ก็มันจอมอันนั้นก็มันบานไง ก็บอกแม่มันจอมอ่ะเป็นบ่ซื้อจากไปเยอะน่ะ
ผู้จัดการต้นไม้
บ่จับสิบก็ไปเยอะจริงอ่ะ